สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนครับ สวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official FC พี่ช้างโทนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม
แสบตาวะ <laughs>
แสบกับว่าเป็นอย่างว่าแต่แจ้งเห็นขาวเห็นหน้าขาวเนาะ กับว่าเกี้ยงครับผม <laughs> เพราะว่าคนดำกับว่าสามารถไปเกี้ยงยังได้ครับผม
โอ้ย
มัน
บ่ดำบ่ดำแจ้งอยู่แจ้งอยู่
บ่ดำเนาะบ่ดำเนาะ
ปาดไม่เห็นตั้งนานเลยครับ ไปไหนมาทำไมหล่อขึ้น
เวยสร้างว่า
ฮะ
ผมกลับบ้านมาวันหนึ่งวัน2 วันกับ1 คืน พอดีกลับรถเอา
กลับบ้านมา
กลับบ้านเอารถไปให้แม่เจิมนะครับผม
ปาด
ก็เลยซ่านิดนึงครับผม ก็เลยบ่ได้มา
นี่แหละครับ รถใหม่ป้ายแดงต้องไปให้
นี่ก็ป้ายแดงครับผม
พ่อให้แม่ ก่อนหมู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่ <laughs> นี่ก็ป้ายแดงครับผม
อะไรครับ
นี่ป้ายแดงเลยครับผม
วะ <laughs>
<laughs> ไม่มี ไม่อะไรเขาเรียกว่าหยังก็ บ่มีหนี้ก็บ่มีเครดิตเนาะ
ไม่มีหนี้ก็ไม่มีเครดิต
มาสร้างว่ะ
พี่น้องครับ คอมเมนต์มาหน่อยด้วยครับว่า ได้ยินเสียงหรือว่าภาพชัดบอหรือว่าเป็นจังไดครับคอมเมนต์ให้หน่อยเด้อครับ ติชมได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังลองกอง
ไอ้ยังก็ ลองซาวลองเต้นอยู่ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ตอนนี้กำลังลองกองอยู่นะครับ
แม่นครับ บาท ไอโฟนใหม่ครับผมพี่น้อง
<laughs>
เห็นอยู่เด้อ
ปาดรถกระบะมา
<laughs> เห็นอยู่เด้อเห็นอยู่เด้อ
ฮะ
เห็นอยู่เด้อเห็นคลิปอยู่เด้อเสื้อไผ่บางยังหักโอ้
เว้ย สะพายครับครับ
เสื้อไผ่บางยังหัก
ดีใจหลาย
นะครับผมดีใจน้ำลาย
ดีใจหลายครับ
นะครับผมอันดับแรกก็คือนะครับมันเป็นเครื่องมือทำมาหากินเด้ นะครับ ยัง คลิปจะชัดจะใสนะครับคลิปภาพจะดีหรือว่าคลิปจะเสียงชัดนะครับก็ขึ้นอยู่กับความคุณภาพของโทรศัพท์นั่นนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตแลนออกจะเข้านะ
ได้เลยครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวแลนนี่แลนนี่
เอาบ่คนละแลน
เอาแลนเลยได้นี่
โอ้ยสร้างมาเลย
เอาแลนเลยได้นี่สั้นมาครับพี่น้อง <laughs> คอมเมนต์มาหน่อยเด้อครับ ครับขอบคุณพี่ช้างนะครับ พี่ใหญ่มากความสามารถ
โอ้สาธุ
พี่ใหญ่สุดหล่อ ปาด
มากความสามารถ
อีหลีครับ
ตัวขายเลยนะเนี่ย
เสียงดีหลายครับพี่น้อง
ตัวขายเลยนะเนี่ย
ขายอะไรครับ
ขายหน้าขายตา
โอ้ย <laughs> ว่าจะสั่นบ่
ครับ
อาจารย์
หยอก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 
<laughs>
โอ้ยดีใจหลายแต่เขาคลิปพระเอกกันสร้างไหม
บัตรคลิปแรกได้นี่ครับ
ฮะ
คลิปแรกของเครื่องนี่ได้นี่ครับ
แม่นบ่
ที่ถ่ายนี่
คลิปหรือไลฟ์สดเนี่ย
ฮะ
คลิปหรือไลฟ์สด
คลิปครับคลิป ถ่ายคลิปนะครับ สว่างไรครับ ครับฝากผลงานเพลงของพี่ช้างด้วยนะครับ สู้เก่าโอ้บแมนสู้เก่าพัดออกครับพี่น้องสู้เก่าวันที่19นี่นะครับ9 โมงเช้า9 นาฬิกา 9 นาทีครับสู้เก่านะครับผมขับร้องโดยพระเอกหมอลำที่หล่อที่สุดในคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ <laughs> แมนบอฮือ ของพี่ช้างนี่เป็นผลงานเพลงภาษาหักครับพี่น้อง
แมนครับผม
ภาษาหักตอนนี้10ล้านวิวแล้วนะครับ
บ่แมนหยังเด้ โอ้ยยังบ่ถึง บ่แมนหยังเด้ที่ผมก้มหน้าลงนี่คือหยัง <laughs> แต่ว่ามันแห้ง
คืออย่างครับ
ไฟมันแห้ง
โอ้แสบตาบุ้ย
ครับผมแสบตาแล้วแต่ว่าก็อยากเว้านำอยู่ก็เลยพยายามเปิดแสงให้มันสะท้อนเข้าหน้านะ
โอ้ ปิดไฟได้บ่ปิดไฟบ่สัน
บ่ต้องปิดก็ได้
เอา
โอ้ยเฉพาะ ไฟนี่ก็นะครับประมาณ แสนกว่า <laughs> ไฟร้อน มันแจ้งแห้งโพดนะ
แสนพิกเซลบ่ครับ
แม่นครับผม
เพิ่นว่าบ่ต้องเปิดแฟลชยากบ่ต้องเปลืองแบตว่าซั่น โอ้ครับ ขอบคุณพี่ช้างครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะครับสวัสดีพี่ไม้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อไม้นะครับบาส
ครับผม ก็ ยังมาดูแลอยู่เบื้องหลังครับมาดูแลอยู่เบื้องหลัง
นี่แหละครับพ่อพี่น้องครับ
ก็อำนวยความสะดวกให้กับ
อันนี้ก็พี่ชายมากความสามารถเหมือนกันนะครับ
<laughs>
มาเหมือนแรกกับพ่อไปเลยครับ
ครับผม ก็เป็นน้องฮักที่รู้จักกันมานานสำหรับกันบ่าวสร้างเนาะ
อ๋อครับผม
รู้จักกันมานาน
รู้จักกันมาโดนแล้วครับพี่น้อง
สนิท ก็ฮักแพงกันดูแล take care กันมานานเฮาบ่ต้องเว้าหยังหลาย <laughs> แค่นั้นแหละครับ
บ่ต้องบอกอย่างไรเข้าใจกัน
ครับเข้าใจกันเลย
เข้าใจกันครับพี่น้องเข้าใจกันครับสู่ชีวิต
นั่นละ ครับผมสู้ชีวิต
สู่ชีวิตเข้าใจกันครับพี่น้อง
แอดมินสมัยนี่ก็ได้สู้ชีวิตมาเติบหนึงละก็จะมาฮอดบ้านแพงพี่ละจาก
ครับผม ผม
กบินทร์บุรีปราจีนบุรีก็มาฮอด
เป็นมาจากปาจีนหมดเลยครับพี่น้องครับบ่แม่นไกลๆ
โกสุมสารคามก็สู้ กลับมาคนบ่แม่นคนอีสานโดยตรงครับ
บ่แม่นคนอีสานโดยตรงแต่ว่าเว้าเก่งแล้วล่ะผมว่านี่
ครับ ครับผมก็คือมาอยู่ทางนี้ก็เว้าเป็นหลายหลายภาษาแล้วครับพี่น้อง
นะ เว้าเป็นหลายภาษาแล้วพี่น้องศรีสะเกษ
คนภาคตะวันออกที่บ้านผมพูดเป็นภาษาไทยครับภาษาไทยอาจจะพูดไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
ภาษาไทยใช่ไหม
พูดภาษาไทยแต่พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ภาษาไทยพูดไม่ค่อยชัดนะ
แถว
แถว
อรัญญประเทศแถวสระแก้วนี่เขาจะกบินทร์บุรีเขาจะพูดแบบไม่ค่อยชัดนะครับพี่น้อง
อรัญญประเทศ ไม่ค่อยชัดใช่ไหมพี่ช้าง แถวอรัญญประเทศที่พูดอีสานไม่ค่อยชัดเลยเนาะ
พูดอีสานไม่ค่อยชัด
เขาไม่ได้พูดอีสานเขาพูดภาษากทมคนกทมเนี่ยเข้าใจไหม
คนกทม
คนกทมเขาพูดกัน
อ๋อคนประจีนสแกลเนี่ยพูดคนกทมกันเนาะ
เออกทมแต่ถ้าจะไปทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอย่าขแมมันเกิดไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้เลยมันเนาะ
ไม่ได้เลย
มาเติมมาเต็มมาเลยมันมาโอ้ยเนาะ
เออโตไปเลย อะไรจะกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ อันนี้
<laughs> ครับ
เป็นคนภาคอีสานไม่ใช่คนภาคอีสานอย่าหน้าตาอาจจะมองเป็นคนใต้นะไม่ใช่นะแต่ผมมองว่าผมเป็นคนติดอรัญญประเทศนะผมคนจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ โอเคครับขอบคุณพี่ไม้คร
ครับผมั
บผมไม่ได้คนอีสานครับพี่น้องแต่ว่าเป็นคนเถือกเขาพนมดงรักน้ำกันคำยาว <laughs> อ่ะครับพี่น้องเฮาสิฉาด เฮาสิฉาดกล้องไปทั้งหลังมาได้นะครับพี่น้อง ครับ อาณาจักรสน่อยตอนค่ำคืนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับขอฝาก ผลงานการทำช่อง YouTube น้องใหม่ด้วยนะครับ ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับแต่ได้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก๊อปวางที่ Facebook กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่เป็นการสนับสนุนศิลปินครับพี่น้องสนับสนุนสมัยเพวันแพงนะครับ อยาก พี่น้องเบิ่งโฆษณาด้วยครับอย่ากดข้ามเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ ครับพี่ไม้
เดี๋ยวขอพี่ช้างก่อนพี่ช้างขยับรถไอ้คันคุณออกก่อน
โอ้ได้ครับได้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 
อาจารย์ดนตรีเขาจะ ถอยออกไปก่อน
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปย้ำรถครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ